สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปธาตุดินในหัวข้อที่ว่าที่เขาเงียบไปนิ่งไปเนี่ยเราจบกันไปแล้วใช่ไหมนะคะ ธาตุดินก็คือราศีกันย์ ราศีพฤษภแล้วก็ราศีมังกรนะคะ อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรา วันที่นะคะก็พิมพ์แล้วใต้คลิปนี้เนาะ นะคะ อย่าลืมนะคะ พลังงานนี้ที่วางอยู่ตรงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ โดยรวมเนาะไม่ได้ตรงกับทุกคนแน่นอน อย่าเอาการดูดวงทั่วๆไปเนี่ยไปตัดสินใจว่าเป็นของเราทุกอย่าง แล้วถ้าคุณรอใครนะคะ เป็น10เดือนก็แล้วนะคะ เป็นปีก็แล้วหมอแนะนำว่า move on นะคะ เพราะว่ามันอาจจะยากที่จะได้กลับมา อันนี้หมอแค่ให้กำลังใจคุณนะคะ มันต้อง move ไปข้างหน้า เพราะว่าหมอเห็นคุณ เหมือนคุณจมกับอดีต เหมือนยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวเดิมๆ เอาใครออกจากหัวไม่ได้นะคะ เหมือนดึงดาบเนี่ยรอวันเคลียร์ใจ รอวันคุย อะไรก็ตามนะคะ ตรงนี้หมอมินว่าเขาอาจจะไปเริ่มต้นใหม่ กับคนอื่นแล้วก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ แต่ถ้าคนที่เงียบไปนิ่งไปเพิ่งมีปัญหากันหมอเห็นคุณไปไปกลับๆนะคะ อันนี้นะ เดี๋ยวก็ได้ทักกันไป เดี๋ยวไปไปกลับๆตัดกันไม่ขาดก็มีบางคนที่หมอเห็นตรงนี้นะคะ มาดูกัน บางท่านอาจจะคุยกับธาตุดินด้วยกันเองนะคะ กันพฤษภมังกรเนาะธาตุลมนะคะ ตุลกุมเมถุน ตรงนี้แล้วก็ ธนูลัคนาธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะพฤษภลัคนาพฤษภราศีเมษลัคนาเมษมังกรลัคนามังกร10เหรียญบางคนอาจจะเคยอยู่กันเป็นแฟนเห็นไหมคะสถานะครอบครัว พูดเรื่องอนาคตด้วยกันแล้วไหมวางแผนที่จะแต่งงานวางแผนที่จะอยู่ด้วยกันอะไรหลายอย่างที่เป็นตรงนี้นะคะขอดูความสัมพันธ์ที่ผ่านมานิดนึง8ดาบสตาร์กุมลัคนากุม1เหรียญนะคะ5เหรียญเนาะ3ไม้เท้า สเตนนะคะสิงห์ลัคนาสิงห์ ธนูลัคนาธนู4เหรียญ The Tower 2ดาบนะคะ ไพ่1ถ้วยนะคะตรงนี้ ที่ผ่านมาบางท่านอาจจะเคยเป็นแฟนอย่างที่หมอบอกพูดเรื่องอนาคตกันแล้วแต่คุณไปจับได้คุณไปโป๊แตกนะคะไม่รู้รอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เนาะนะคะเพราะว่าเดวิลตรงนี้คือเขาอาจจะเป็นคนที่ friendly เจ้าชู้ก็ได้นะคะ คุยหลายๆคนคบหลายๆคนแต่สี่เหรียญเขาก็ยังกักความสัมพันธ์คุณไว้นะ หรือบางคนนะคะหมอว่าเขาก็คือ คุณกับเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องความขัดแย้งความไม่เข้าใจทะเลาะกันอึดอัดกดดันนะคะตรงนี้หมอมินว่า ตรงนี้ด้วยที่เป็นปัญหาแต่ว่าความสัมพันธ์พยายามแล้วล่ะที่จะปรับที่จะจูนเข้าหากันมันเหมือนเขาก็มองไปข้างหน้าแล้วว่ามันยาก ขนาดอยู่ตรงนี้คุยกันยังไม่รู้เรื่องมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นนะคะของการห่างกันออกมาได้ด้วยนะคะสำหรับบางท่าน สำหรับบางคนที่เคยคุยนะคะ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาถ้าใครอยู่เป็นแฟนนะคะทีนี้เป็นสถานะ มาสถานะครอบครัว คุณเหงาหมอว่าคุณโดดเดี่ยวคุณรู้สึกคุณไม่มีค่าเลยกับคนคนนี้ทำไมสิ่งที่เราทุ่มเทให้ไปเห็นไหมคะที่เรามอบถึงด้วยคือความรักความจริงใจความซื่อสัตย์ดอกบัวที่สีชมพูบ่งบอกถึงแบบนี่นะคะถ้วยที่ล้นออกมาคือจริงใจอะทุ่มเทให้เขาทุกสิ่งทุกอย่างเงินทอง นะคะความรู้สึกดีๆที่ให้ แต่กลับได้มาคือขาดทุนอะเสียใจน้อยใจ เห็นเราไม่มีค่าเลย นะคะเรารู้สึกอึดอัดเรารู้สึกกดดันเรารู้สึก เริ่มมองอนาคตไปข้างหน้าเราอยากมีแสงสว่าง ตรงที่เรามีความรักไม่ได้อยากอยู่ในมุมมืดมุมที่มันเขาไม่เห็นค่าเรานะคะตรงนี้ หมอมินว่าคุณก็เริ่มมองไปข้างหน้าแล้วล่ะคุณพยายามที่จะประคับประคองแล้วในความสัมพันธ์นะคะ ตรงนี้ ถ้าเขา มีทางเลือกตัวเลือกมันเหมือนเขารักพี่เสียดายน้องนะสำหรับบางคนแต่สำหรับบางคนนี้ มีปัญหากันเรื่องความขัดแย้งความไม่เข้าใจทะเลาะกันนะคะตรงนี้ที่หมอมินเห็น เขาเริ่มมองไปข้างหน้าแล้วพอนะคะตรงนี้มาดูกันว่า ธาตุดินที่เขาเงียบนิ่งไปเนี่ยแหละ เขาไปคุยกับใครเนี่ยเขาไปได้ดีไหมก็ได้หรือถ้าเขาเงียบนิ่งไปเนี่ยเขาไปทำอะไรนะคะตรงนี้นะของธาตุดินกันผสมมังกร หนึ่งไม้เท้าอันนี้นะคะ นอกนั้นหมอมินอ่านธาตุให้หมดแล้วนะคะหนึ่งเหรียญ สเตนนะคะสิงห์ลัคนาสิงห์ควีนถือไม้เท้า6ดาบ9เหรียญ5ไม้เท้า สตาร์8ไม้เท้านะคะ The Fool 6ถ้วย ไพ่ Magician หมอพูดถึงทีละประเด็นนะคะเพราะพ่อไพ่เนี่ยมันขึ้นมาเนี่ยมันกระจุกรวมตัวกัน นะคะ บางคนหมอมินว่านะคะตัวเขาเหมือนเก้าเหรียญกับ The Fool นี่คือ ยังไม่คิดจะได้ผูกพันกับใครหมายถึงว่าถ้าคบกันเราก็คนเรารู้สึกดีมันก็ต้องรู้สึกพัฒนาจนถึงชอบชอบก็ต้องพัฒนากลายเป็นรักรักก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยถูกไหมคะจนได้อยู่ด้วยกันมองอนาคตด้วยกันมั่นหมายแต่งงานหรืออยู่ร่วมกัน แต่ คนคนนี้เขารู้สึกว่าถูกชะตาเขาก็คุยนะ แต่ตัวเขายังเป็นคนที่ยังเหมือนยังไปเรื่อยๆนะคะหมอพูดอย่างนี้ยังไม่อยากจะผูกพันงานไลฟ์สไตล์ The Fool คือไม่ผูกพันเก้าเหรียญคือยังมีพื้นที่เป็นของตัวเองยังอยู่กับตัวเองโฟกัสในสิ่งที่เขาจะทำซะมากกว่าเช่นเรียนหรืองานแต่หมอไม่ได้บอกว่าเขาไม่มีความรักนะ เขาอาจจะมีคนคุยนะเนี่ยเริ่มต้นคุยกับใครใหม่ๆไปเรื่อยๆ ถ้ามีปัญหาหรือไม่ใช่เขาก็กลับมาอยู่กับตัวเอง เพราะว่าคนคนนี้ยังไม่ได้พร้อมที่จะผูกมัดกับใครนะคะตรงนี้ซะมากกว่า นะคะหรือบางคน คุยกันแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องคุณเห็นไหมเนี่ยนะคะ กดดันกันชอบเอาชนะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆแต่จุกจิกยุ้มยิ้ม คิดไปคนละทางคิดไปคนละอย่างหรือบางคนมีฝั่งคุณพ่อคุณพี่คุณเพื่อนคุณน้องฝั่งใดฝั่งหนึ่งทำให้เรามีปัญหาได้ด้วยทำให้ต้องโฟกัสออกทำให้ต้องเดินออกมานะคะมาโฟกัสเรื่องเงินโฟกัสเรื่องงานเรื่องที่เขาจะทำพอดีกว่ามาอยู่ move on ออกมาเพราะว่ามันวุ่นวาย มันคุยแล้วไม่รู้เรื่องแต่หมอเห็นเขาก็ยังคิดถึงคุณนะเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆเนี่ยหมอมินว่าเขาก็ยังนึกถึงคุณอยู่ นะคะหรือบางคนเขาอาจจะไปคุยกับคนเก่าๆเพื่อนเก่าคนดีลเก่าก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ โอเคทีนี้ มาดูกัน คนคนนี้เป็นคนโปรไฟล์ดีเนาะ มาดูกันว่าเขาคิดและรู้สึกไงกับธาตุดินบ้าง ใจลึกๆนะคะหมอว่าเขาก็ยังคง หวงแหนคุณอยู่นะยังกอดรัดความรู้สึกไว้ก็คือยังคิดถึงคุณยังอยากมีคุณอยู่นะคะ ใจลึกๆ เนี่ยควีนเหรียญเนาะความสัมพันธ์มันนิ่งมันเงียบใจลึกๆเขาก็อยากเคลียร์อยากชัดเจนอยากคุยให้มันชัดเจนไปเลยอ่ะเงียบ Hermit ชกกันลัคนากันคุณเงียบเขาก็เงียบนะคะ ไนท์ถือถ้วยใจลึกๆเขาก็อยากมาง้อคุณ นะคะ แต่ว่ามันมีปัญหาเรื่อง มีอีโก้หรือไม่คุยกันไม่รู้เรื่องชอบเอาชนะกัน นะคะ ไพ่คู่ออกมาเห็นไหมหมอว่าในใจเขาก็ยังมีคุณน่ะคุณก็ยังเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาอยู่ นะคะตรงนี้ยังคิดถึงคุณเป็นสิ่ง The Sun อะเนาะยังเป็นสิ่งดีๆอยู่หมอไม่รู้ว่าคุณขอพรอะไรไว้นะคะ King Queen ถือถ้วยตรงนี้ Strength นะคะ10ถ้วย6ไม้เท้านะคะ9ดาบ Temperance นี่หมออ่านตามไพ่นะคะแน่นอนแหละ ธาตุดินมีทั้งกันพฤษภมังกรเนี่ยคน เยอะมากๆแต่ละราศีก็เยอะและยังรวมธาตุอีกนะหมายถึงธาตุดินนะหลายราศี คงไม่ตรงกับทุกคนนะหมอจะอ่านตามหน้าไพ่ของหมอเท่านั้นเนาะนะคะอย่าไปทึกทักอย่าไปคอมเมนต์ที่ว่าไม่มาสักที นะคะดูมาหลายคลิปหลายหมอแล้วอะไรหมอไม่ได้ว่าอะไรนะคะหมอแค่อยากให้คุณนะคะก็คือ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะถ้าดูแล้วไม่มามันไม่ใช่ดวงคุณ นะคะตรงนี้ มันคงไม่ตรงกับทุกคน10ถ้วยบางคนเคยอยู่กันเป็นแฟนเป็นสถานะครอบครัวหมอมินว่าเขายังอยากมีคุณนะไม่ว่าเขาจะไปคุยแน่นอนแหละนะคะคุณก็ยังอยากมีเป็นแฟนสถานะเป็นครอบครัวมั่นคงแต่เขาทำตัว อิสระไปคุยไปคบใครแล้วไม่ได้ดีเขาก็ยังอยากมีคุณไว้นะคะเหมือนคนเห็นแก่ตัวเลย <laughs> คิดแบบนี้นะคะมาคือตรงนี้นะคะหรือบางคนหมอมินว่าเขาก็ยังนึกภาพที่คุณเคยอบอุ่นกับเขานะคะนึกภาพที่คุณกับเขาเคย มีร่วมกันนะคะเขาก็ยังนึกถึงคุณอยู่นะคะยังคนกอดรัดความรู้สึกนั้นไว้หกไม้เท้าใจลึกๆก็อยากกลับมานะคะ เนี่ยยังเสียดายยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆแต่หรือถ้าห่างกันไปนานแปลว่าเรามูฟไปคนละทางแล้วหรือเปล่าได้แต่เก็บความรู้สึกดีๆไว้ แต่ถ้าคนเพิ่งมีปัญหาหมอมินว่าเขาเครียดอะถ้าอย่างนั้น นะคะคนที่ห่างกันไปนานแล้วหมอมินว่าอาจจะไม่เครียดแล้วถูกไหมคะเป็น6เดือนเป็นปีแล้วเนี่ยแต่เนี่ยมีคนรู้สึกเครียดคิดถึงนึกถึงนะคะอยากเคลียร์อยากคุยกับคุณนะคะอยากง้อคุณนะแต่ใจลึกๆก็คิดว่าเองเห็นไหมคะเนี่ยเรามีปัญหากันยังไม่พอใต้สำหรับเป็นเนี้ย Tower อีกต่างหาก นะคะคุยกันแล้วจะรู้เรื่องไหมขัดแย้งกันหรือใช้แต่อารมณ์รอให้เงียบรอให้เย็นลงหรือเปล่านะคะหรือคุยกันแล้วคุณ ไม่เอาเขาหรือเปล่าปฏิเสธไหมก็ได้นะคะเขาเลยเครียด หมอมินว่านะคะแต่บางคนอาจจะเคยอยู่กันเป็นแฟนหรือพูดเรื่องอนาคตหรือไม่เขาก็นึกภาพความอบอุ่นแต่ด้วยห่างกันไปนานแล้ว มันอาจจะไม่ได้วนกลับมาก็ได้แต่บางคนเขาอยากจะกลับมาปรับเปลี่ยนบางอย่างเพื่อคุณนะคะอยากจะมาเริ่มต้นใหม่ปรับเปลี่ยน balance ใหม่ยิ่งท่านใดที่นี่ท่านไหน นะคะที่มีปัญหาเรื่องความขัดแย้งไม่เข้าใจเนี่ยหมอมินว่าอาจจะ อยากจะปรับเปลี่ยนใหม่ balance ใหม่นะคะจูนใหม่ <coughs> มาดูกันว่าถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณนะคะ ธาตุดินเนาะนะคะ ที่เงียบนิ่งไปเนี่ย จัติกนะคะนี่ชาวตุลลัคนาตุลคือความสัมพันธ์นี้มันมีอะไรที่จะต้องตัดสินใจต้องเลือกนะคะ ตรงนี้หรือเป็นเหตุผลบางอย่างที่จะต้องห่างกันมั้งนะคะ ขอดูเพิ่มเติมนะคะ The Wheel of Fortune คนนี้เชื่อ พรหมลิขิตโชคชะตานะคะ ถ้าใช่ก็อาจจะได้กลับมานะอะไรประมาณนั้น ควีนถือไม้เท้า แปดถ้วยเขาบอกเขาถอดใจมันเป็นความไม่เติมเต็ม ในบางสิ่งบางอย่างมันไม่มีความ balance นะคะ ใจลึกๆก็อยากคุยกับคุณนะเนี่ย เนี่ยใจลึกๆเขาก็อยากคุยกับคุณอยากกลับมานึกถึงเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวเดิมๆหมอว่าการที่คนเราคบกัน นะคะมันมีทั้งเรื่องที่ มีความสุขถูกไหมคะไปกินข้าวที่ไหนฟังเพลงคือเราก็มีช่วงที่มีความสุขแต่ช่วงที่มีปัญหามันก็มี หมอมินว่าเขาก็มองสองแบบนะคะเห็นไหมไพ่ตรงนี้มันยังไพ่รู้สึกว่า ไม่มีใครอ่ะจะแมทหรือคู่กันหรือรู้สึกว่าใช่ที่สุดในตอนนี้เหมือนคุณเห็นไหมคะคิงหรือไม้เท้าควีนหรือไม้เท้า อันนี้ในความคิดของเขานะ แต่ว่ามันมีสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่บางคนอาจจะอยู่ไกลกันแล้วมันขาดมันไม่เติมเต็มหรือบางคนเป็นอะไรที่แตกต่างไม่ว่าจะทัศนคติอายุก็ได้อะหน้าตาทางสังคมหรือความห่างไกลไหมต่างชาติต่างภาษาไหมนะคะตรงนี้แต่เขาก็เชื่อเรื่องพรหมลิขิตถ้าใช่ก็อยากวนกลับมานะใจลึกๆก็อยากคุยกับคุณหมออ่านตามไพ่นะคะ เนี่ยตรงนี้ก็เนี่ย นะคะ แต่ความสัมพันธ์เหมือนคุยพัฒนาไปเรื่อยๆแต่อาจจะมีบางคนที่ยังไม่ได้พร้อมที่จะก้าวเร็ว อยากอยู่ใน safe zone ของตัวเองอยากอยู่กับ คือมันเหมือนคนที่มีพื้นที่เป็นของตัวเองโลกส่วนตัวสูงนะคะตรงนี้อะ มาดู action บ้างแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะคะ มาดูธาตุดินกันนะคะ หัวข้อนี้นะคนที่เงียบนิ่งไปเนี่ย เราจะจบกันแล้วใช่ไหมนะคะตรงนี้นะ หรือบางคนถ้าเขาไปมีคือถ้าเขามีแฟนแล้วมาคุยกับคุณมีครอบครัวแล้วหมอว่าที่นิ่งไปเพราะว่าเขาอาจจะกลับไปหาคนเก่าไปคืนดีกับคนเดิมที่หมอเห็นตรงนี้นะคะอันนี้เราต้องมูฟแล้วเนาะหมอมินว่าคุณก็คงชัดเจนกับตัวเองแล้วล่ะไม่ตามละพอละคุณก็เป็นเอ็มเพรสนั่งบนบัลลังก์ของคุณหมอมินว่าคุณมีคนใหม่มาคุยแล้วด้วยบางท่านนะคะ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะหรือ ชาวธาตุดินช่วงนี้เป็นยังไงนะคะ หนึ่งถ้วยเนาะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอย่างน้อยก็คือเริ่มต้นกับตัวเอง10เหรียญนะคะอยากได้ความรักความอบอุ่นและเติมเต็มเนาะ ช่วงนี้การเงินการทองดีนะคะมีโชคลาภด้วยเนี่ยมี หมอเห็นดูดวงนะคะเกี่ยวกับธาตุดินส่วนใหญ่มีแต่เงินขึ้นมาเลย <laughs> ยังไงก็ขอให้มีเงินมีทองนะเห็นไหมคะ มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ทางการเงินการงานมีโอกาสขายที่ขายทางประสบความสำเร็จช่วงนี้เก็บเงินเก็บทองสร้างบ้านซื้อรถใหม่ นะคะมีโชคด้วยนะคะ หรือคุณรู้สึกว่าคุณโฟกัสที่ตัวเองละโฟกัสเรื่องเงินเรื่องทองเริ่มต้นขยับขยายงานใหม่ซะมากกว่าที่จะไปกระตือรือร้นความรักเพราะเคยรอแล้วมันไม่ได้นะคะเห็นไหมสองไม้เท้า คุณอาจจะเคยรอนะ ใจหนึ่งคุณก็กึ่งรอแต่ไม่ได้แปลว่าเราจะโหยหาเจ็บปวด หรือโอ้โหคาดหวังซะทีเดียวคุณก็เริ่มอยู่ได้ละนะคะ คิงถือไม้เท้า5ถ้วยนะคะ6ไม้เท้าพร้อมที่จะเดินหน้าพร้อมที่จะมุฟไปข้างหน้าละ8ไม้เท้ากระโดดออกมานะคะ วิว คิงถือดาบ นะคะ คนที่ทำให้คุณเจ็บ หรือเรื่องพูดจาทิ่มแทงใจกัน หรือไม่ก็เรื่องเขาอาจจะไปคุยไปอะไรกับคนใหม่ที่ผ่านมาหมอว่าไม่รู้สิ อาจจะไปแล้วไม่ได้ดีหรือเปล่า หรือเพราะอะไรก็ตามที่เงียบนิ่งนะคะ จะมีการติดต่อมานะคะ อันนี้ หมอพูดถึงนะคะ ไม่ใช่ทุกท่านนะคะ มันเป็นพลังงานโดยรวม นะคะ ตรงนี้มีโอกาสได้กลับมาพูดมาคุยคนที่เงียบนิ่งใส่คุณนะคะ แต่หมอบอกไปแล้วว่าถ้ามันนานเกินไป นะคะหมอให้กำลังใจนะคะ หมออยากให้คุณมูฟไปข้างหน้า แต่นี้มันอาจจะถ้ามีคนเครียดและคิดถึง ส่วนใหญ่มันจะเป็นเหมือนเพิ่งมีปัญหาก็ได้นะ มีโอกาสนะคะ เนี่ยมีโอกาสนะ จะได้กลับมาทักกลับมาทายกลับมาพูดมาคุยมาเคลียร์บางอย่าง ตรงนี้นะคะ แต่ตัวเราก็ไม่ได้คาดหวังละ เริ่มอยู่ได้ละ เริ่มทบทวน เริ่มเหมือนเริ่มอยากไปข้างหน้า หรือเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ หรือโฟกัสสิ่งใหม่ไปแล้ว อ่ะ มันเหมือนตัดคุณไม่ขาดนะ คนที่มีปัญหานะคะ บางคนก็วนเวียน ขอไพ่สรุปสุดท้ายและแนะนำนะคะ สี่ไม้เท้า จัตติกนะคะ ห้าถ้วยอ่ะ หนึ่งเหรียญ จัดเมนนะคะ ไนท์ถือดาบ ระวังการถ้ากลับมาถ้าคนที่มีประเด็นเรื่องคุยไม่รู้เรื่องก็จะเป็นปัญหาเรื่องอารมณ์นะคะ ใจร้อนก็ได้นะ หมอมินเห็นว่านะคะ จัตติกกับจันเมนเนี่ยหมอไม่รู้ว่าคุณไปอธิษฐานขอพรอะไรไว้ นะคะ ตรงนี้นะ สองใบนี้คือคู่อธิษฐานขอพร หรือถ้าคนไหนคือคนที่ใช่สำหรับเราแล้ว จะได้วนกลับมาคือยังบุญยังกรรมยังไม่หมดจากกันนะคะ ทั้งบุญทั้งกรรมนะหมอพูดสองอย่าง อาจจะได้วนกลับมา หรือบางคนเป็นครอบเป็นครัวหมอว่า มันก็ยังเหมือนวนกลับมามันเขาตัดคุณไม่ขาดนะมีบางคนตัดไม่ขาดนะคะ จะได้กลับมาพูดมาคุย แต่ตัวคุณจะชั่งใจและเหตุผลแล้วว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ ถ้ามาแล้วต้องชัดเจนต้องดี ถ้าไม่ได้ชัดเจนไม่ได้อะไรแล้วคุณก็เหมือนอยากจะตัดไปละ แต่หมอเห็นมีคนสองคนอยู่นะคะ ตรงนี้ นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะธาตุดิน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดที่หมอมินทำคลิป แต่ถ้าดูดวงส่วนตัวก็ ID ไลน์ อยู่ใต้คลิปเนาะหน้าจอก็มีนะคะ แอดไลน์ถ้าก็มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ